16 สิงหาคมนี้นะคะท้ากันแล้วนะคะคุณผู้ชมสลับปลาร้าปลากระดีถังใหญ่ๆนะคะถ้าเลขหนึ่งเราไม่มาไอติมโดนแน่นอนนะคะสลับการลาดปลาร้านะคะแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเพราะว่าได้มีการท้ากันไว้แล้วนะคะแต่ถ้าเลขหนึ่งมาเรารับทรัพย์กันทั้งประเทศแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีกับวันที่16 สิงหาคมค่ะ วู้ มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะแต่ย้อนไปในงวดที่ผ่านมานะคะมีโอกาสได้ท้าแล้วก็ให้เลข 4 กับคุณผู้ชมไปนะคะว่าถ้าเลข 4 ไม่มาเนี่ยนะคะจะลงไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในโคลนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็รอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่า 4 ของเรามาบนมาล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเตรียมแคปหน้าจอแล้วก็รีบไปหาซื้อกันเพราะถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยนะคะนับจากนี้ไปอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้เกลี้ยงแผงแน่นอนนะคะ อ่ะเตรียมแคปหน้าจอกันค่ะนะฮะรอบวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะฟันที่เลข 1เคาะเลข 1 ถ้าเลข 1 ไม่มานะคะขออนุญาตท้าแบบนี้นะคะว่า เอาปลาร้าเป็นตอนๆนะคะมาเทราดใส่ตัวเองเลยนะคะเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่ 1 นะคะเคาะที่ 15 415 นะคะตัวรองของเรานะคะ 10 13 และ 11 นะคะสำหรับ 3 ตัวของเราก็คือ 310 315 และ 015 นะคะตัวที่เคาะแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะก็คือ 15 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็คือ 415 นั่นเองนะคะงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะแล้วก็รางวัลใหญ่ก็เป็นของเราทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ
รัฐบาลไทยหนูลงในกลุ่มไปแล้วเม็ดเดียวหางเดียว รัฐบาลไทยหนูลงในกลุ่มไปแล้วเม็ดเดียวหางเดียว แล้วมึงเดี๋ยวกลับกล้อง รัฐบาลไทยหนูลงในกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วเม็ดเดียวหางเดียววันนี้หนูลงสรุปให้เลยนะคะว่ามีอะไร เดี๋ยวหนูลงไลฟ์เสร็จปุ๊บหนูลงสรุปให้ในกลุ่มเลยนะคะว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวหนูลงสรุปให้ในกลุ่มเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เล่นอะไรบ้าง หนูฟันรัฐบาลไทยมี5มาล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สีมงคลของเรานะคะคือสีเวลอบอกวิชาชีพ สีมงคลของเราคือสีแดง แล้วก็สีเขียวเราจะใช้สีแดงและเขียวทุกงวด เราจะใช้แดงและเขียวทุกงวดนะ
จำได้เนาะนะว่าตัวเด่นของอาจารย์ตัวไหนนะครับก็คือ0และ4นะครับประจำงวด วันที่16ที่จะถึงนี้อาจารย์เน้นอยู่0และ4อย่าคิดว่ายันมาบนมาหลังคือเก่าอยู่ นะครับ0กับมัก4ขันมันมามันก็คือมาไหลไหล นะครับ แต่มีความเป็นไปได้นะ แต่ในชุดเต็มเดี๋ยวเด้อนะอยากจะเอามาขยายความให้ชุดเต็ม นะเป็นตัวนี้นะครับ ดูนะครับ อาจารย์จะเน้น ตามเลข3ตัวเลยเด้อ นะ ตามเลขชุด3ตัวเด้อพี่น้องนะที่อาจารย์เน้น นะ ก็มี0103และ4774มากกว่า เดี๋ยวจะบอกนิดนึงนะครับสังเกตเลขชุด3ตัว ชุดกลางนะเป็นตัวไหนพิมพ์มา เดี๋ยวจะบอกเด้อ <laughs> อาจารย์ไปวัดเมื่อวาน ไป วัดไผ่พัฒนานะ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะอาจารย์จะบอกเด้อ ชุด3ตัว ตัวกลางนะอาจารย์ในตัวนั้น มันตรงกัน นะอาจารย์พูดแค่นี้เด้อ <laughs> ใครเห็นเมื่อกี้นะแคปไว้แล้วก็ตัวกลางตัวไหนอาจารย์เน้นชุดนี้แหละ
ลอตเตอรี่นะครับ อันนี้พูดเรื่องตัวของผมไปซื้อเองนะครับซื้อลอตเตอรี่ นะครับเสี่ยงดวงนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเลือกได้ก็เลือกเลือกไม่ได้ก็ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับเนาะก็ เล่นให้ถูกกฎหมายนะครับลอตเตอรี่รัฐบาลไทยถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่หลายคนถามอันนี้ไปซื้อเองนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ไม่รู้นะว่ามันจะออกไหมนะครับอาจารย์ว่ายังคงมี4อยู่ อาจารย์ก็เลยจะไปหา45 48 58แล้วก็40นะครับลอตเตอรี่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปหาในแอปเป่าตังเขาน่าจะเปิดแล้วนะครับ4 4 5 4 8 58แล้วก็40 3ตัวท้ายลอตเตอรี่เป็น458 4 480อะไรประมาณเนี้ยหรือ450อะไรประมาณเนี้ย ชอบสุดแต่เขาว่า45กับ48เป็นเลขออกยาก ถ้าออกยากเราก็เน้น40อีก เนาะชอบ
ไม่ขอลงรายละเอียดมากนะครับ เอาปล่อยเลย งวดนี้ให้0กับ7ผมฟัน0ครับ อ่ะ นี่ขนมไทยแคปไป อันนี้คือเม็ดเดียวที่ผมชอบนะครับ ก็คือเป็นตัวหัวใจนั่นก็คือเลขที่ผมชอบก็คือ170ส่วนเลขมักนะครับ เลขชอบเลขอัดนะครับ จะเป็น06แล้วก็17เห็นไหมเห็นไหมแคปไปครับ0กับ7ผมหัก0ครับ04 03 10 73แล้วก็78ถ้าเลขอัดงวดนี้จะเป็น06ระวังกลับหัวด้วยนะครับ อาจจะเป็น09ก็ได้ ใครเห็นก็ตามนะครับ เอาแม่แม่แคป1 2 3 แล้วไหนๆคนเยอะแล้วนะครับ ก็คือวันหยุดยาวนะครับ ได้มีโอกาสไป พักผ่อนที่เขาใหญ่ที่พูลวิลล่า แล้วก็ ที่พูลวิลล่าครับ ได้มีพญานาคเป็นพญานาคที่ผมแบบไม่เคยเห็นก็คือจะเป็นพญานาค สีน่าจะเป็นสีรุ้งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสีเนี่ยสีแบบเนี้ยครับ นี่ แล้วตอนผมออกมาซื้อของตอนเย็นน่ะ ผมตั้งจิตภาวนาถึงท่าน ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ ผมเห็นท่านในฝัน อันนี้ผมเล่าไปแล้วในบ้านฟ้าในไลฟ์บ้านฟ้า แต่ว่าใน TikTok ผมทำคลิปแต่มันไม่ส่ง มันปิดกั้น แล้วผมเห็นพญานาคมาให้ผมเห็นก็คือสวยงามมาก เป็นองค์นี้เลยครับ ปรากฏว่าผมเห็นเลข ที่ผมเห็นก็คือ598ไปซื้อจับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้ามันไม่มีเลขท้ายแล้วอ่ะ มันหายากมาก598น่ะ เราซื้อเลขหน้าเอานะครับ598 589 895 958แล้วก็589เอา6กลับเลย เพราะว่า แต่ผมว่ามันน่าจะหาไม่ได้แล้ว598มันเป็นเลขดังอย่าพิมพ์เป็นตัวเลขมานะอันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลเพราะผมบอกเลยถ้าผมฝันเห็นเลข ผมฝันแม่นนะผมบอกเลย งวดนั้นผมฝันว่าลอตเตอรี่ ออก634อ่ะผมถามก่อนไหนงวดนั้นไหนใครถูกกับผมบ้าง งวดนั้นผมฝันว่าลอตเตอรี่ออก634แล้วเลขท้ายลอตเตอรี่ออก634จริงๆงวดนั้นออก634ผมขนลุกแหงรอบนั้นผมถูกลอตเตอรี่10ใบ634ครับ งวดไหนผมจำไม่ได้แล้ว เบิ่งก่อนเด้อ เนี่ยเร็วๆนี่แหละ634ในนี้น่าจะมีคนถูกกับผมอยู่ คันผมเห็นเลขนะผมซิแม่น598คือกันรอบที่แล้วรอบที่แล้วนะผมจับกับปูได้ ปูที่บ้านผมน่ะผมจับได้759มันไปออกเลขหน้า5579ผมน่ะเสียดายผมไม่ได้ซื้อ6